สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น V-Strom หกห้าศูนย์ นะครับนำรถมาซ่อมโช้คหน้านะครับ เราใช้มานานๆแล้วก็จริงๆเราก็ควรที่จะ service นะครับ ถ้าไม่ service เลยนะ ภายในโช้คมันก็จะมีชิ้นส่วนที่รับแรงอยู่นะครับ มันก็จะสึกหรอ เพราะว่ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ หลังจาก setting แล้วได้อะไรนะครับ หลอกให้เราเสียเงินเปล่าๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะ คุณจะได้รับ feeling ที่ดีขึ้นนะครับ โช้คคุณจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มนวลนะครับ ซับแรงได้ดีนะครับ แล้วก็ลดความสึกหรอภายในนะครับ แกนโช้คก็จะได้รับการหล่อลื่นนะครับ ไม่สึกหรอไปครับ ไปดูที่โต๊ะทำงาน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะ V-Strom นะฮะ แกนก็มีขนาดใหญ่โตมโหฬารนะครับ เป็นโช้คหัวตั้งนะครับ น้ำมันก็ดำปี๊นะครับ ดำมากนะครับ ดำจนไม่รู้จะพรรณนายังไงนะฮะ ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มันก็จะไม่นุ่มนวล ความสึกหรอที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นกับพวกชาร์ปพวกอะไรพวกนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ เป็นของแท้ ชุดซ่อมก็เป็นของแท้ของซูนะฮะ มาช็อปเราก็ใช้ของแท้นะครับ คุณซื้อผมซื้อราคาเดียวกันนะครับ จะหิ้วมาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดระบบวาล์วข้างในนะฮะ ไม่ต้องไปใส่อะไรแปลกปลอมเข้าไปข้างในนะครับ สปริงอัปเกรดเอ่อมีนะ แต่รู้สึกจะเป็นของ วาย เอส นะ Ohlins Ohlins น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งก็จะได้ จริงๆน่าจะทำนะครับ เพราะว่า V-Strom หกห้าศูนย์ นี่เป็นรถที่ขายดีนะครับ เป็นรถคาร์ทหกห้าศูนย์ ที่ขี่ดีมากนะครับ แรงเยอะนะครับ ขี่สนุกนะครับราคาแพงกว่าของ Honda นะ ค่าย ห้าร้อย ทั้งหลายนะครับ แต่ว่าได้ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่ามันขี่สนุกกว่าเยอะนะครับ ก็เลือกเอานะ ชอบอะไรก็เลือกเอา มือสองนี่ราคาก็ดีดีนะ ราคาร่วงน่ากลัว <laughs> แต่มันก็ร่วงทุกยี่ห้อแหละนะ โดยเฉพาะค่ายอันเป็นที่รักของผมดูคาตินะครับ ตัว limited ยังร่วงก็เลยแบบงง ครับโช้คที่เราเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะเซ็ตน้ำมัน Ohlins เรียบร้อยก็นำมาไขด้วยมือนะครับ จากนั้นก็ย้ำด้วยประแจทองอีกทีหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการซ่อมโช้คหน้า V-Strom หกห้าศูนย์ น้ำมัน Ohlins นะครับ ชุดซ่อมแท้ Suzuki นะครับทำเสร็จแล้วก็จะนุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ เห็นผลต่างชัดเจนนะครับ สนใจแวะมาใช้บริการกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ